กันครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปมาเลเซีย
ไปมาเลเซียจะไปคัด อะไร
Asia Talent
Asia Talent โอเค ตอนนี้ตี 4ใช่ไหม
ใช่
โอเค พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมอ่ะไป เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินครับ
การเดินทางครั้งนี้ เราสองคนพ่อลูกไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางและจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร เราเดิมพันทุกๆสิ่งที่เรามี ขอแค่พรุ่งนี้ได้ทำตามฝัน แม้ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นเช่นไร อย่างน้อยก็ไม่เสียใจที่ครั้งหนึ่งได้ลองทำ
ตะลุยกันสองพ่อลูก สู้ไม่สู้
ก็
<laughs> มาหน่อย <laughs> เตรียมขึ้นเครื่องนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่มาเลเซีย เย้ อ่ะ ตอนนี้เราขึ้นเครื่องแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็กำลังจะไปที่มาเลเซียนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่าถึงเซปังแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำอะไร
ไปเช็คอิน
ไปรายงานตัวก่อนใช่ไหมครับนะที่สนามโกคาร์ท เนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่มาเลเซีย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ที่มาเลเซียนะครับ
มาเลเซียแล้วใช่ไหมครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปที่สนามเนอะ ใช่ไหม นี่ครับตอนนี้น้องกันก็กำลังต่อแถวอยู่นะครับ ครับก็เด็กมาจากทั่วเอเชียครับเพียบเลย นี่ครับเบอร์นี้ ที่เด็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน นี่ครับโอ้โหเรากำลังทำอะไรครับ
กำลังเดินดูสนามครับ
เดินดูสนามครับนี่ เป็นไงสนามน่าขี่ไหม น่าขี่มากนี่ความฝันของเรามาอีกขั้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือคัดเลือกมาดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านโอเคเอาเดินดูสนามก่อน
ครับรถ standard เหมือนกันทุกอย่างใช้คันเดียวกันหมดเลยใช่มันจะไม่ได้ใช้คันเดียวกัน
อ้าววันนี้ก็เป็นวัน ที่2แล้วนะครับ เตรียมตัวไปคัดเลือก สู้ๆตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมง 6 โมงกว่าๆนะครับ
อีก600 เมตร เมื่อถึงวงเวียน แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ครับตอนนี้ก็ ถึงสนามแล้วครับ สภาพอากาศก็มีฝนลงมานะฮะ ในช่วงกลางคืนใช่ไหมการ นี่ครับ
Maybe some guy will come fast and you will block him. Yeah. Our expected starting time was 8 o'clock, but maybe we will have some small delay. Please put your hands up, the guys that have.
Come on, please.
ไงครับผ่านไปร้านแรกแล้วเป็นไง ขี่ให้เต็มที่ขี่ให้สนุก จะออกมาไงก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว ไง สู้ๆเก่งมาก <laughs> ลงไปร้านแรกแล้วครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดู ว่า เขาจะให้กี่ร้านเราก็ไม่รู้นะ แล้วก็ รอดูครับมี มาทุกชาติในเอเชียใช่ไหมเกือบ100 คนนะเกือบ100 คน เป็นไงครับผ่านไป2 run แล้ว
เมื่อกี้
พอใจผลงานตัวเองครับ
ก็พอใจแล้วก็เสียดายอยู่
เสียดายคือ
ล้ม
ล้ม
แต่ได้ best lap ตอน รอบล้มพอดี
ได้
ใช่พอเปลี่ยนรถลงไปก็กดเข้าใกล้เคียงเท่าเดิม
โอเค มารอลุ้นกัน เนาะ อยู่ที่จะตามฟ้าลิขิต
หวังว่าเขาจะเมตตาให้นะ
นี่ครับตอนนี้กำลังถ่ายรูปหมู่กันอยู่นะครับ ก็คัดเสร็จไปครึ่งวันแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะมีประกาศผลนะครับเพื่อไปคัดต่อในรอบบ่าย น้องกันก็ใส่ เสื้อหมายเลข24นะครับยืนเท้าเอวอยู่ฝั่ง ซ้ายมือสุดของจอนะ ตอนนี้ก็เป็นการประกาศผล รอบแรกนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีการคัดอีกรอบหนึ่งนะครับก็มาดูกันนะว่าใครติดบ้างครับในรอบแรกนะ
So if you are not selected this year, you can be selected in the future for sure. So Sharif Murin Farhan, number 4. Adam Daniel bin Abu Fatah, number 10. Muh Badel Ayatullah Masarong, number 21, 22. Pacharagorn Tonger Long, number 24. Nothing.
ทำได้แล้ว มือสั่นดีใจไหมลูก ใจ อ่ะจบภารกิจบินล่าฝันของเรา
ไปลุยเส้นใหม่
complete mission complete กับ Asia Talent Cup ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะก็
ภารกิจใหม่มาแล้ว
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
หนังสั้น